จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมนั้นกลายร่างเป็น Chainsawman ตั้งแต่เล็กจนโต จะเป็นอย่างไรอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe และไปชมคลิปกันเลย นี่ผมอยู่ในไข่เหรอเนี่ย นี่ไข่อะไรเนี่ยฮะเออเอ๊ะเมื่อไหร่น้องชายของฉันจะกำเนิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยเอ๊ะนี่แกเกิดมาใหม่แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่นี่ฉันคือตัวอะไรเนี่ยฮะนายคือ Chainsawman ยังไงเล่า Chainsawman อย่างนั้นเหรอเออนี่ผมยังเด็กเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันมีอะไรจะให้แกด้วยเอานี่ไปนะนี่คือกระดูกแล้วก็แอปเปิลนะฉันคิดว่านายชอบกินนะนะเออขอบใจมากเลยนะนายชื่ออะไรเหรอเนี่ยอ่าฉันชื่อปจิตะนะอืมแต่ว่าฉันไม่ชอบกินกระดูกนะแต่ว่าแอปเปิลพอได้อยู่นะงั้นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราพาไปหาอะไรกินข้างในบ้านนั้นดีกว่าในนี้ไม่มีอาหารกินเหรอเฮ้ยนี่มันถังขยะเรากินไม่ได้หรอกนะอ๋ออย่างนั้นเหรอฮะโอเคเฮ้ยรีบตามฉันมาเร็วเข้าอะไรเหรอผลไม้อย่างนั้นเหรอมันก็มีแอปเปิลและและอยู่นี่นะไม่ใช่สิในบ้านหลังนี้นะบ้านหลังนี้มันมีอะไรเหรอเนี่ยก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
เฮ้ย ฉันขอนอนก่อนแล้วกันนะ
รีบเข้ามาเร็วเข้านายจะรีบไปไหนเนี่ยอะไรนะนี่นี่บ้านคนอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ฉันมีคุกกี้อยู่ตรงนี้นายน่าจะชอบกินนะนะชอบกินเลยอย่างนั้นเหรอใช่ อืมอ่านายโตขึ้นด้วยแฮะโอ้อย่างนั้นเหรอนี่ผมเป็น Chainsawman ที่โตขึ้นแล้วอย่างเอ่ออะไรวะน่ะ
เฮ้อนี่แกคือตัวอะไรเนี่ย ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
รีบหนีเร็วเข้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนหัวผมรู้สึกว่าผมได้รับพลังอะไรบางอย่างน่ะเยอะๆๆ
อ่าไปเลยไป
ชิวนี่นะไอ้ลุงแก่โดนไฟช็อต เฮ้ <laughs> อเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าผมมีพลังด้วยอะปจิตะแกรีบไปไหนเนี่ยดูนี่สิ <laughs> เฮ้อตัวผมนั้นโตขึ้นแล้วแฮะผมรู้สึกว่ามีคนสองคนนี้เขามาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยรีบยกหน่อยสิ เฮ้ย จะไม่ช่วยฉันเลยหรือไงนะก่อนที่มันจะตื่นน่ะ
นี่พวกนายทำอะไรเหรอเนี่ย
เฮ้เด็กน้อยไม่ต้องมายุ่งหรอกนะ
ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะฉันก็โตโตเท่านายแล้วนะเนี่ย
ของฉันจะมีทองบนเรือที่เยอะที่สุด <laughs> พวกแกน่ะมัวแต่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับลุง
เฮ้อแกคือใคร เฮ้ยทำไม่ได้ทำอะไรมาช่วยฉันหน่อยสิ
อะไรน่ะ
โอ้โอ้ออกไปสิ
อ๋อนี่แกทำอะไรเนี่ยโอ้มีแต่ทองเออเดี๋ยวนะคุณลุงลุงเป็นไงบ้างครับเนี่ยลุงถูกฆ่าตายอย่างนั้นเหรอเกิดอะไรขึ้นนะไอ้ไอ้แก่นี่มันขโมยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะก่อนที่หัวหน้าฉันจะยิงหัวนายน่ะ
เอ้ยฉันไม่กลัวหรอกนะเฮ้ย
เฮ้อมีอะไรเนี่ยฮะ เออช่วยยกยกให้หน่อยสิ
เออฉันฉันอยากจะบอกว่าเลิกขโมยซะ
เออฉันไม่ได้ขโมยสักหน่อยเฮ้ยเด็กนี่จะโดนฟันไหมเนี่ยฮะ
ใจเย็นก่อนสินี่มันนี่มันทองนี่นะนายขโมยของลุงคนนั้นน่ะ
เฮ้ยทำไงดีพวกนาย
นี่นะพวกนายอะไรนี่นะเหี้ยฮือนี่นะฮืออย่าให้ฉันต้องฆ่าเลยนะนี่นะ
โอ้โอ้ไม่นะเออหัวหน้าของฉัน
หัวหน้าของนายตายแล้วโดนตัดหัวเป็นไงเล่า <laughs> นี่ขนาดฉันยังไม่ได้ใช้เลื่อยนะเนี่ยเฮ้ยคุณลุงคนนั้นเป็นไงมั่งเนี่ยไอ้ต้องไปช่วยสักหน่อยแล้ว
โอ้ช่วยฉันด้วยนะ มันขโมยทองของฉันนะฉันไม่รู้จะทำยังไงดีนะเออฉันไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นนะคุณลุงเฮ้ย ทำไงดีวะเนี่ยไม่เป็นไรอ่าผมจะล้างแค้นด้วยการที่ว่าผมจะเผาเรือของมันแล้วกันนะแล้วก็เราจะเอาทองพวกนี้มาวางไว้ที่เดิมนะเออนี่นะเผาไปเลยไหนๆมันก็ตายไปแล้วแล้วก็เผาไปเลยเพื่อไม่ให้ว่าทุกคนต่างรู้ว่ามีคนขโมยในหมู่บ้านของเราอะนะอืมอืมเผานี่ไปซะ <laughs> เฮ้ยแต่เราต้องไปช่วยคุณลุงก่อนฮะเออนี่คุณลุงเป็นไงมั่งวันเนี่ยเออ
เฮ้ยมีใครอยู่ข้างในไหมเนี่ยฮะอ่าเฮ้ยมานี่สิฉันมีอะไรจะให้ดูนะ
นี่แกยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ
นี่นี่คือโปจิตะของนายหรือเปล่า
เฮ้ยไม่นะโปจิตะ
อ่าช่วยฉันด้วยสิ
เฮ้ยนี่แกจะทำอะไรโปจิตะฉันเนี่ยฮะ
อ่าเอ่อฉันจะปล่อยไว้นะถ้าสมมติว่านายไม่เกี่ยวข้องนะ
อ่ะได้นายปล่อยโปจิตะฉันเลยนะ
อ่าโอเคเอาละ
เอ้ยเยื่อเฮ้ย
เออ
เออเป็นไงล่ะเฮ้ยโปจิตะเป็นไงมั่งเนี่ย
เออเออฉันไม่ไหวแล้วนะ
เออทำไงดีเนี่ยเฮ้ยผมต้องใช้พลังเพื่อในการฟื้นฟูโปจิตะเฮ้ย
โอ้นี่นายช็อตฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่เมื่อกี้ฉันช็อตนายน่ะนายตื่นแล้วเหรอเนี่ยพลังของฉันสำเร็จโอ้เดี๋ยวนะฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันนั้นเหมือนเพิ่มเวลมาด้วยน่ะ
เออเราไปกันเถอะ
จะไปไหนเนี่ยนี่โปจิตะนี่นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย
เฮ้ยแกดูนั่นสิเหมือนที่ว่าที่นี่นะฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่เราลองเข้าไปดูไหม
อืมก็ได้อยู่นะ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยเอ้ยระวังนะโปจิตะนี่นะเหี้ยหมาป่าอย่างนั้นเหรอฆ่ามันเลยรออะไรเล่าฉันมีพลังแล้วอะนะ
ฮ่านายมันโคตรเจ๋งเลยเนี่ย
เชอฉันมีพลังด้วยแฮะ
เอ๊ะนี่มันตัวอะไรเนี่ยโอ้หวัดดีเจ้ามนุษย์นี่คือ Chainsawman อย่างนั้นเหรอ
เอ้ยใจเย็นโปจิตะ
อืมแกคงจะมาฆ่าฉันนะสินะ
เออฉันฉันไม่ได้ตั้งใจนะพอดีว่าฉันเข้ามาที่นี่เพื่อที่ว่าฉันจะหาอาหารนะนะ
เฮ้ยเอาละถ้าแกจะมาหาฉันแล้วก็หรือเขาจะฆ่าฉันนะนะแกจะเป็นคนแรกที่ฉันจะไม่ฆ่าแกด้วยนะเชิญฆ่าฉันได้เลย
ใจเย็นฉันฉันไม่ได้อ่าเป็นคนร้ายขนาดนั้นนะนะ
อ๋อฉันอยู่ที่นี่มาหลายปีนะไม่เคยมีใครฆ่าฉันแต่ว่าฉันมีพลังสิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถให้นายนั้นกลายร่างเป็นเต็มประสิทธิภาพได้เลยอะนะ
ยังไงน่ะ
ก็คือกลายร่างเป็น Chainsawman อย่างเต็มตัวยังไงเล่าแต่ว่านายนั้นต้องไปหาไข่ของฉันก่อนนะเอานี่ไป
อะไรเนี่ยนี่มันที่อยู่อย่างนั้นเหรอ
เออใช่ไข่มันจะ drop อยู่ตรงนั้นมันมีมนุษย์ที่ขโมยไข่ของฉันไปนะถ้านายเอาไข่มาได้แล้วมาหาฉันฉันจะให้พลังให้นายกลายเป็น Chainsawman อย่างเต็มตัวเลยล่ะ
เออจริงปะเนี่ย
โอ้แน่นอนสิ
ฉันว่าน่าสนใจดีนะอ๋อก็ได้เดี๋ยวฉันจะเอาเอ่อไข่มาให้นายแล้วกันอ่ะเราไปกันเถอะเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิโปจิตะถุยเออโหเดี๋ยวนะทำไมฉันรู้สึกว่ามีพลังด้วยเนี่ยเหมือนที่ว่าไอ้มังกรวัวตัวนี้น่าจะบอกความจริงนะสินะเอาละเราไปหาไข่นี่กันเถอะเอ๊ะโปจิตะที่นี่อย่างนั้นเหรอ
อ่าฉันคิดว่าที่นี่แหละนะ
ใช่มันก็ปักหมุดไว้ที่นี่นะแต่ฉันคิดว่าที่นี่มันคือที่ซอมบี้ไม่ใช่หรือไงเนี่ย
อ่านั่นนะสินะแล้วมันอยู่ตรงไหนนะ
เออเดี๋ยวนะนี่ไงโปจิตะว้าวนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าฉันเห็นมนุษย์ป่าตัวนั้นด้วยนี่นะที่มัน ฆ่าลุงคนนั้นน่ะแล้วมันก็มีฉลามกับตันโจรสลัดเหรอเนี่ย
เฮ้ยฉันจะฆ่ามันให้ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวนะโปจิตะเอ้ยย่าโอ้เดี๋ยวนายโดดเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอกเนี่ยเฮ้ยเยอะเออเอาละ
เฮ้นี่นายมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่แก
แกจะ
นี่นะฆ่ามันเลยนี่
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่นะโจรสลัดไอ้ฉลามอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยมีคนมาบุกฆ่ามันเลย
โปจิตะนี่นายจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะกลายร่างเป็นโจรสลัดให้ได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือกัปตันโปจิตะ
เออเดี๋ยวนะฉันมามาให้นายจัดการนี่นะเอ้ยนี่นะไอ้ฉลามกัปตัน
โอ้แกคือใครเนี่ย
เฮ้ยอย่านี่นะเฮ้อเออตายซะ
เฮ้ฉันรู้สึกว่าเออเออนายคือใครเนี่ย
ฉันคือโอ้เดี๋ยวนะนี่คือเหรียญด้วยอย่างนั้นเหรอ
อ่านายมีเหรียญเพียบเลยนะนายสามารถเอาได้อีกข้างล่างนะ
แต่ว่าฉันจะเอาศพนายไปด้วยนะสิเยอะนี่อ่ะฮ่า
อย่าอ่ะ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 เออ
โปจิตะนี่นายยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฉันคือกัปตันไง
นายคือกัปตันอะไรวะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเราลองลงไปข้างล่างดีกว่านะ
เออนั่นน่ะสินะไข่มันอยู่ไหนเนี่ยโอ้นั่นไงไข่มังกร
โอ้ใครเนี่ยโอ้กัปตันช่วยด้วย
ตันนายอย่างนั้นเหรอกัปตันนายตายแล้ว
ว้าโคตรเจ๋งเลยเสียงใครนะไม่ใช่สิเสียงฉันเอง
เอาล่ะเราได้ไข่มาแล้วนะแต่ฉันอยากจะรู้ว่าว้าวสมบัติเพียบเลยนะเนี่ยโปจิตะ
อย่างนั้นเหรอรีบเอาไข่แล้วก็ออกจากที่นี่กันเถอะ
ได้เลยโปจิตะเย่ฉันได้ไข่มาแล้ว
อ่าหลังจากนี้นายจะกลายเป็น Chainsaw Man
เออนายโดดได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้แล้ว
โอเคเย่เอาละเรารีบไปกันเถอะกลับไปหามังกรวัวแล้วก็จากนั้นฉันจะได้รับพลัง
ฮะรีบไปเร็วเข้า
แน่นอนไปกันเถอะเอาล่ะโปจิตะรีบมาเร็วเข้าเฮ้ยฉันจะได้กลายเป็น Chainsaw Man แล้วล่ะ
ฉันดีใจกับนายด้วยนะเอาล่ะเรารีบขึ้นไปกันเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เป็นไงมั่งเนี่ยฮะ
หวัดดีมังกรตอนนี้น่ะฉันมีไข่ให้นายแล้วล่ะนะนี่เอาไข่ไปเลย
โว้นี่มันลูกของฉันนี่นะ
ใช่แน่นอน
เอาล่ะนายควรให้พลังให้กับเพื่อนของฉันนะโอ้แน่นอนฉันจะให้อยู่แล้วล่ะเพื่อนของนายจะได้การร่างเป็น Chainsaw Man อย่างเต็มตัว
โอ้อย่างนั้นเหรอ
เอาล่ะแกมาอยู่ตรงนี้เลยนะ
โอเคฮะได้เลย
เอาล่ะแกพร้อมนะ
ฉันพร้อมแล้วล่ะ
ไอ้ยะ
เออเออเฮ้ยนี่ฉันจะกลายร่างเป็น Chainsaw Man อย่างนั้นเหรอเย้
โอ้ดูนอนสิ
เฮ้ยนี่นายกลายร่างเป็น Chainsaw Man จริงด้วยโอ้ว้านี่ร่างของฉันกลายร่างเป็น Chainsaw Man เนี่ยเฮ้ยเออโอ้พลังของฉันดูดิมันโคตรแข็งแกร่งเลยเนี่ยโอ้เอาเดี๋ยวนะโอ้พลังไฟช็อต
โอ้ยแกใช้พลังระวังหน่อยสิโอ้พวกนายกำลังทำอะไรอยู่นะ
เสียงใครเนี่ยโปจิตะนี่นายเป็นอะไรเนี่ย
เออเออช่วยฉันด้วยนะ
เออเฮ้ยโปจิตะโอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ย
โอ้มันจะฆ่าเราฆ่ามันซะ
เฮ้ยค่อยขี่คอมันแล้วก็ยิงระเบิดไปซะ
โอ้โหฉันจะฆ่าพวกแกให้ตาย
เหี้ยเฮ้ย
เออตายเลยดิเป็นไงเล่า
นี่โปจิตะนี่นายแกเป็นอะไรเนี่ย
เออฉันไม่ไหวแล้วนะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะจัดการให้ฉันจะฟื้นคืนชีพโปจิตะให้ได้
โปจิตะนี่นายแข็งใจไว้นะเฮ้ยอย่าเออทำไมโดนร่างฉันเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยฉันกลับมาแล้วเฮ้ยไอหมอนั่นตายด้วยใครเนี่ย
เออโทษทีนะโปจิตะฉันฆ่ามันเองนะ
โอ้อย่างงั้นเหรอแน่นอนสิพ่อนายว่าการร่างเป็น Chainsawman ยังไงเล่า
เฮ้ยนี่โปจิตะนี่นายทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยฉันกำลังดูคนที่แข่งตัดเลื่อยที่เร็วที่สุดนะนะเอาละเอาละทุกคนฟังทางนี้นะตอนนี้ฉันกำลังหาคนที่ตัดไม้ได้เร็วที่สุดและฉันมีทองเพียบที่จะมอบให้เลยนะสำหรับผู้ชนะนะ <laughs> ฉันสนใจดีนะ
เฮ้ยไอหมอนั่นคือใครน่ะฉันว่าฉันควรไปลงแข่งดีไหมโปจิตะ
เออแน่นอนสินายเป็นเลื่อย Chainsawman อยู่แล้วเนี่ยโอ้ฉันขอเลือกเป็นฝั่งขวาแล้วกันฝั่งที่มากที่สุดนะโอ้ได้เลยเอามีใครที่อยากจะลงแข่งอีกไหมโอ้โหใครที่กล้าก็มาสิฉันเนี่ยคือแชมป์เก่าเลยล่ะนะ <laughs> ไอหมอนั่นนะเรียกเขามาสิ
อืมได้เลยเฮ้ยฉันเองนะคุณลุง
โอ้นายอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ฉันเองฉันจะลงแข่งเอง
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนายก็เลือกฝั่งซ้ายแล้วกันนะ
ได้เลยฮะ
เอาล่ะฟังกติกาไว้นะใครที่ตัดไม้ได้เร็วที่สุดง่ายๆเลยก็เป็นผู้ชนะนะนะเอาล่ะฟังเสียงปืนแล้วล่ะก็นายก็พร้อมได้เลยฮีนายต้องแพ้แน่ไอเด็กน้อย
เฮ้ยเรียกฉันว่าเด็กน้อยอย่างนั้นเหรอก็จะได้รู้นะว่าใครน่ะแน่จริง
เอาล่ะเริ่มได้
เฮ้ยอย่าฉันต่อให้ด้วยนะเฮ้ย
ฉันชนะแน่
เฮ้ยอย่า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 โอ้โอ้เดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่านะนายทำอะไรลงไปน่ะเอาล่ะผู้ชนะได้รับทองไปไอ้ไอ้หมอนั่นกลายเป็นตัวประหลาดนะตัวประหลาดบ้าอะไรไม่ใช่แล้วล่ะ
เดี๋ยวนะฉันต่อให้นายด้วยแล้วฉันยังตัดดินให้ด้วยนะ
ไอ้หมอนั่นเป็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 นตัวประหลาดนะเอออย่างนั้นเหรอฉันไปแล้วนะ
ตัวประหลาดอะไรเนี่ยโปจิตะนี่นี่คือทองของนายน่ะ
เฮ้นายคือตัวประหลาดจริงอย่างนั้นเหรอ
เปล่าสักหน่อยนะก็แค่เป็นตัว Chainsawman นะเฮ้ยพวกเราหนีเฮ้ยฉันหนีด้วยฮะ ไม่น่าให้โชว์เลยนะย่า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 อืมเอาล่ะผมคิดว่าผมจะไปหามังกรนั่นเองอะนะเพื่อที่ว่าผมนั้นมีทองแล้วก็จะมอบให้เขาฮ่าเย่ว่าตอนนี้นะผมกลายเป็น Chainsawman อย่างเต็มตัวเฮ้ยมังกรเขาวนอะไรของเขาวะน่ะ
โอ้ยโอ้เหมือนมีอะไรอยู่ในตัวของฉันน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมังกรเป็นไรวะเนี่ยนี่นายทำอะไรอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อ๋อช่วยฉันด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะอืมอะไรวะเนี่ย
อ๋อ ฉันครอบครองร่างมังกรตัวนี้แกคือ Chainsawman ที่ได้รับพลังจากมันอย่างนั้นเหรอถึงคราวที่มันนั้นต้องรับกรรมจากฉันแล้วล่ะ
อันนี้แกคือตัวอะไรเนี่ย
ฉันคือมังกรยังไงเราเห็นฉันเป็นหนูหรือไงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใจเย็นก่อนนะนี่แกจะมาดูดพลังของเจ้าตัวมังกรวัวของฉันไม่ได้นะ
ถ้านายอยากจะได้คืน นายก็ต้องต่อสู้กับฉันก่อนนะ
เออเดี๋ยวนะต่อสู้กับนายอย่างนั้นเหรอแล้วถ้าสมมติว่าฉันฆ่านายเจ้ามังกรวัวก็ตายไปนะสิ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่แกมีพลังไฟด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยฉันจะยิงแก
นี่นะว้าวไฟฟ้าช็อตอย่างนั้นเหรอเออไม่นะนี่ฉันฆ่ามังกรวัวอยู่ไหนเนี่ยโอ้ไม่นะนี่นี่ผมฆ่าไปสองตัวเลยเหรอเนี่ยโอ้ฉันขอโทษนะเฮ้ยฉันขอวางทองไว้ตรงนี้แล้วกันนะหลังจากนั้นแล้วก็เรากลับบ้านกันเถอะย่า